นี้เราได้ของที่ราลึกแล้วทุกคนมีกล้องไมหรอวะกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสาม้องต้องห้กล้นกัจะเล่อนอะไรนกระต้นเลชน,นะจ๊ะขอบคุณครับสุ้ๆนะวันนี้เป็นกำลังใจให้อยู่ข้างหลังเวทีอยู่จบงานรือพออยากใหี่อยู่หรือเปล่าีทพุพี่จะอยู่จนจบโชว์ <laughs> <laughs> แฟนมิ팅อิกนั่นนี่เพราะว่าจะเป็นแฟนมิ้งเดี่ยวของใชมัยวัยรุ่นของพอดจะเป็นช่วงช่วงบ่ายโมงสองของจะเป็นช่วงหนึ่งทุ่มครับแล้วก็นี่เราเพิ่งมาถึงนั่นแหละครับแล้วก็ต้องมาลันก็เลยใช่ครับเป็นเต้นน้อยมากคนนี้่จานนี้ให้พอดกับพี่เลยอร่อยอร่อยไม่มีรรู้